With the shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?
อ่าอะไรนะหนึ่งสองสามสวัสดีสวัสดีครับมาผม เอช แซด เอส นะครับอ้าว โอเคครับผมวันนี้นะครับผมมาเล่นเกมฮีโร่เดี๋ยวนะ
ฮีโร่เดี๋ยวนะฮีโร่อะไรวะ
เอาเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กดผิดกดปุ่มผิดตัว เอาละครับหนึ่ง
อ้าวฮีโร่เดี๋ยวนะนี่คืออะไรอะ
หนึ่ง ปังหนึ่งสองสามสวัสดีสวัสดีครับมาผม เอช แซด เอส นะครับวันนี้ก็มาเล่นเกมฮอนกันอีกแล้วผมเล่นกันบ่อยมากเลยช่วงนี้นะครับผมก็ นะครับมากับเพื่อนนะครับก็
<laughs>
ก็ก็มีเอ่อมังกี้คุมังกี้คิงนะครับ palmkung จี พี เอส นะครับนำทางได้เลยทีเดียว
จีพีเอสก็
แล้วก็เอ่อแม็กมุดนะครับ
จีพีเอสก็พี่แล้ว ดี เอส
แม็กมุดนะครับโดยเล่นโดย โฟร์อาร์ม เนี่ยแต่เสือกมีอยู่สองแขน
อ๋อ ฮะ <laughs> กี้จะกระเจอผีเลย
ยายตกใจไอ้สัตว์เอ้ยไม่เห็นได้ไงวะ
ไม่ใช่คือมันจะดึงข้างไง
โอ้
แต่ก็เจอแบบวิธีการหลบแบบระยะใกล้
ตกใจ ไม่ก็คือว่าเราเกือบตายเฮ้ยเดวเลอร์เดวเลอร์ เอาละครับผมก็เล่นตัวใหม่
มาดิดึงมาดิดึงดิ ดึงดิดึงดิดึงดิดึงดึงดึง
ผมก็เล่นตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่าทาโร่นะครับ
ดึงดิแน่จริงดึงดิดึงดิดึงดิอ้าว
ไอ้ไอแตมสไลด์ลงมาแตม
หนีหนีหนีตันดิตันดิเออ
เออปิดเสียงโดยโดยเร็วปิดเสียงโดยเร็วเอ้ยเอ้ยนี่ตัวตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ทาเอ้ยไม่ใช่
อุ้ยเข้าไปทำไมเนี่ย ผู้ อีอีบายบาย
ชาโดบงชาโดบงชาโดเบดไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกลับเถอะกลับเถอะเพื่อนกลับเถอะเพื่อนนี่เดินบังให้ลัดรอลัดอ่ะ
อืมไม่เอาแล้วกลับก่อน <laughs>
โอ้ฮูเบเรชันเฮ้ยเฮ้ยยังไงเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้สกิลเกี่ยวไว้อยู่
อืมเกี่ยวเลยใช่ไหมเกี่ยวเลย
นี่ลัดเอาไอสัตว์ไม่ได้ ชิบหายเถอะ อ้าวเฟล ลัดเหรอ
อ่า
โอ้ทำอะไรตรงนั้นอ่ะเพื่อน
อ่า อ่า แหมค่อนค่อนข้างจะรู้สึกเซ็กซี่พอสมควร
นี่ได้คิวได้คิวแล้วเพื่อน
ช่วยด้วยทัมเบิลมาทัมเบิ้ล
โอ เจ็บ
น้องทัมเบิล
ทัมเบิล เสียงมึงนี่แบบ ทัมเบิล
ทัมเบิล
ทัมเบิล ทัมเบิลสกอร์
ทัมเบิล
โอ้ แม็กมุดกู
แม็กมุดไม่มุดแล้วรอบนี้
มุดไม่เป็น เอ่อเอ่อทีหลังก็แต่มันก็เล่นดีๆนิดนึงก็ได้นะครับ
อืมไม่ต้องแจกได้ไหมเออ
เออไม่เป็นเลยแต้ม
เออใช้ได้ไหมใช้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้แล้วเจ้าโอ้
เออ
อย่า
มีขวดมีขวด
โอ้นี่ไม่ต้องเลยกดเลย
มีขวด
ไม่มีขวดใช่ไหมได้กดมากดกลับไม่โกง
แม็กมุดไม่
กดมากดกลับไม่โกง
สตันมา
นี่อ้าวไอสัตว์เอ้ย
ทำไมแม็กมุดต้องรอลาดอ่ะ
เออ ไม่ได้รอร้านเท่าไหร่
แล้วตกลงเท่าอะไรอ่ะ
นี่
ไม่เท่าไหร่แล้วเรามันเท่าอะไร
อ้าว โอ้ my god
<laughs> โคตรโหด
โอ้ my god แฮตทริกคันมะนาว
โอเค
ไม่ใช่
ได้โกดมาเชอร์แล้ว
ช่วยข้าพเจ้าก่อนช่วยข้าพเจ้าก่อนโอ้ ชิบหายละ โอ้กูจะตายปะวะ อ้าวตายเลย
ตกลงใครตายระวังเลย ระวังเลยกับทนนี่ใครตายวะ
เอาละครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> โอ
ไม่ใช่ละเฮ้ยใจเย็นใจ้เย็นทน
เฮ้ยข้าพเจ้าปักหวานให้กระโดดข้ามไปเลย จงจำไว้เว้ยเล่นมังกี้แบบที่ทนเล่น
อืมโอเค จับมือไว้
เอาเลยเอาเลยรถก่อยแล้วรถก่อยแล้วรถก่อยแล้วขโบมัน
แล้วไปด้วยกัน บอมี่มานา
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ตรงนี้ใกล้กันใช่ไหมได้เลยได้เลยวิ่ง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 นั่นแหละเออฉีกฉีกมันออกไปสิเอามาใกล้ๆกันทำไมกูสาดตึงออกเอ้ยนี่ตามตัวนี้ได้
วิ่งแล้วจะรออยู่ใยละเพื่อนเอ้ย
นี่ ที่เขาเรียกว่าคิดเข้าในตำนาน
คิดเข้า
ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหมที่อ้าวตกใจตกใจตกใจเฮ้ยเดี๋ยวเบลเลอร์เว้ยเดี๋ยวเบลเลอร์เว้ยเดี๋ยวเบลเลอร์เว้ย
เดี๋ยวเลยบอกว่าเงียนอยากได้โอ้โห้เฉียด
โอ โอ้มันกระโดดมาว่ะ
เขาเรียกว่าหน้าตาไม่ไม่ดีพอ เกี่ยวอะไรวะ
โอ้ย ตะกี้กูอุตส่าห์คิดเข้าคีฟไอสัตว์เอ้ย
โอ้ ย อืมหกศูนย์
โอ้ย
อืมอะไร
เออนั่นแหละดีลงไว้ดีไว้ ลาดก่อน
โอ้ my god
โอ้โห
ทำอย่างนี้นะ ไม่ช่วยแล้วนะจริงๆ
ตบมือให้ลั่นห้อง ข้างห้องเขาจะมาออกมาด่าปะวะ ข้างห้องเขาจะออกมาด่าปะวะ
แม่ ก็ก็ด่าพ่อเฉยๆไม่มีอะไรมาก
ด่าด่าเฉยเฉยเอา ไม่เป็นไรครับบัตรของเราเล่นโดยเด็กเกียร์นะผม
แม่ขอพูดเลยนะครับแปดศูนย์แล้วครับผม
ฟังฟังฟังสังเกตฟังจากเสียงก็คงจะรู้กัน โอเคตึงให้แล้ว
มาครับผมมีอ่าทีรีมาน่าทีรีมาน่าทีรีมาน่า โอ้
ไม่ได้ลาดไม่ได้ลาดเท่าไหร่
ที่ตัวใหม่
ไม่ได้ลาดเท่าไหร่เลย โอ้สแวปมาหาพี่สแวปมาหาพี่
ตัวใหม่อย่าลาดดิ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ตัวใหม่นี่เป็นฮีโร่ใหม่ อ่ะไม่ใช่
มันก็เหมือนกันนี่หว่า
no mean โอ้ Champion of ดูบัตรฮันเตอร์กูดิเฮ้ยมึงแชมเปี้ยนเหรอมึงจะโหดไปไหนวะ
<laughs> รีบ <laughs> รีบ
รีบอ่ะสัตว์รีบอ่ะสัตว์เออนั่นแหละตึงสิโอ้
เขาเรียกว่าแบบว่าแม่คลอดลูก
ไม่ได้ลาด
ไม่ได้ร้านเลยนะไม่ได้ร้าน
ไม่ได้ลาดระวังอุ้ย
ไม่ได้ร้านเลย ยิงมันไปดีทารุเออ เออทำอะไรอยู่ อืมตีหินให้แล้วก็วิ่ง
ไม่ไม่วิ่งว่ายโหดพอ
ไปละ
โอ้ยกลับก็ได้ โอ้กลับก็ได้ครับ ต้อง skill โอ้
โอ้โห ฝั่งนู้นนี่
skill เออนั่นแหละแต้มดีนั่นแหละแต้มดีแต้มดีไอชิบหายไอชิบหายโอ้ตายห่าแน่นอน
อือหือนั่นแหละเข้าไปยิงมันดิ โอ้
ไม่ว่าจะชั่วช้าสักเพียงใดข้าก็ต้องตายด้วยฝีมือของแม่งอยู่ดีแล้วมึงจะช่วยกูหาพ่อไอ้สัตว์เอ้ยเอาใครแม่งฮูเบเลย
อ้าว บัตรฮันเตอร์
ใครแม่งฮูเบเลชั่นวะ
บัตรฮันเตอร์ จะบัตรแบ็คแล้ว ทำไมอยู่ทำอย่างนี้
อ้าวทำไม
ทีหลัง I'm going to shoot you
ใครมันบัตรวงบัตรแบนแถวนี้
I'm shoot you
อะไรวะฉันยิง
ฉันเลือกนาย
แล้วใครแม่งสแมกดาวนักหนาวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวนี้เว้ยตัวนี้
เป็นพวกที่แบบ ไม่ค่อยรู้กาลเทศะสักเท่าไหร่
โอ้ โอ้ หนึ่งคลิปเอ้ยไปไปหาพี่อะครับไม่เป็นไรกูยิงแรง
ดึงมันสิ
ไม่ใช่นะต้องบอกฝั่งนู้น
เอาเหรอ รีมานามไหม ยา
เจอกันชาติหน้า
เดโว
นี่
อ้าว เอาดิ
ตึงไว้แล้ว
บวกดิแม็กมาร์ค แม็กมูสทำไมไม่บวกนะ
ใครแม่งสแวง
โคตรเกรียน
โอ้โห ไม่ค่อยจะรอรัดเท่าไหร่แต้ม สัตว์อิ่มอิ่มไปเถอะ
โอ้โห ไม่ค่อยรอร้านเลย
อิ่มอิ่มไปเถอะ อิ่มอิ่มไปเถอะ
ไม่
อ๋อ
อย่านั่นเพื่อนข้า โอ้
อีกกี่ตัวอิ่มเนี่ยปาล์มอีกสอง
ก็อีกอีกสอง อีกสองเอง ไม่มีได้มาก
ไม่มีอะไรมาก ทาโร่ตัวนี้ก็ ลาด ทีพี่เค
ลาทีพี่เข็มหึ
มึงจะมาคงมาคงมาเค็มอะไรกูหวานเว้ย
บนอะไรบนอะไร
อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ย
พี่เคมา เคด้วยวะ
ไร
ไม่ ไม่ใช่แล้วขอขอโทษครับ
เคด้วย นี่ขอตึงไว้ก่อน โอ้
ตึงไว้ก่อน โดนดึงโดนดึงปะโถ
แปลว่า แปลว่าแปลว่าเกมเกมนี้นี่หนักแน่นอนเพราะโดนตึง
โหเกมนี้นี่เราแบบ โดนกดไง
ใช่เหรอวะเราโดนกดเหรอวะ เอ้ย
อ้าว
ทีเดียวหลับเด็ดแค่เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมาก อ่ะ
One blade, two kills.
ค่ายที่ค่ายตัวเดียวก็อิ่มแล้วอ่ะ
อันสิ ก็ก็ทำใจไปเลย ไม่อิ่มหรอก <laughs> อุ้ย
ไม่อิ่มเหรอ ไม่อิ่มเหรอ แต่อิ่มอ่ะ อ้าว เดโวดึงงี้
อ่ะแบบ แปลว่าแปลว่าหิวแปลว่าหิวข้าวดิเพราะว่าไม่อิ่ม
นั่นอิ่มไอ้อิ่มเออ
อ้าวเหรอ
ถูกแล้วเนี่ย
ใครแม่งส่งมาวะไม่รอเลยไม่ลงไม่รออะไรฮึอะไรวะใครวะไม่รอเลยมึงผิดคนเปล่ากูรู้จักมึงที่ไหน
โอ้โหค่อนข้างจะโหดสมควร
อ๋อ
โอ้โหยิงโคตรแรงอ่ะรีมานาให้
ห้าร้อยเองเพื่อน
ทำไมไม่ได้
ไม่โดด
ไม่ได้จะรอลาดตัวนี้จะรอลาดชุบ
อิมไอ้
ไม่อิ่มอีกเลย
กูกลับบ้านแล้ว
ตัวนี้ขอเถอะตัวนี้ขอเถอะขอร้อง
ตามสบายเลยเพื่อนเจ๊เคนี่นะการเล่นมังกี้
เย้ อิ่มแล้วแอนนายยายวอวีเลิฟยู
การเล่นมังกี้คิงที่ถูกวิธีนะครับจะต้อง จะต้องเล่นแบบปาล์มนะฮะไม่ใช่เล่นแบบผมนะผมนั่นมันกากสดเกินไปนะจงจำไว้
ผมก็สดนะจากเตาเลย
อันดาวเอีย
อีไอวอวีเลิฟยูเฮ้ยชุบชุบ
โอ้ไม่น่าสดเลยกูเดินออกจากกันดิเดินออกจากกันดิโอ้เอาอ๋อนึกว่า
<laughs> อ้าว
ตาย
เคยเรียกว่าดีนายเพื่อนใช่ป่ะใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นอะไรที่อันดาวมากเลยโอ้ยเดี๋ยวจะได้จอก่อนแล้วเว้ย
โอ้สิบ สิบห้าศูนย์ยี่สิบสองเป็นสกอร์ที่ดีพอผมอิ่มแล้วผมก็จะสดแล้วตอนนี้จากเตาเลยโอ้โคตรเก่งโอ้ย
ไอไอเอ้ยช่วยเราก่อน
เดินมาทางนี้สิเพื่อน
โอ้ไม่น่าไม่น่าทันว่ะโอ้ล็อกหลบแบบดิจิตอลใช่เลยอ้าวอะไรของแม่งวะน่ะ
สเกลอย่างแรงไอ้ skill
มัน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 คงจะหาอะไรวะทารอทาทารอ
แม่พูดถึง skill แรงแล้วเรานึกถึงทน
ทำไมวะ
มังกี้ skill แรง
อ๋อ
Ultimate Warrior.
นี่มันต้องสกิล
เอาแล้วครับโอ้โหบาทันเตอร์
อ่ะอ่ะบัตรฮันเตอร์
โอเคได้เกาะทอนเอ้ยได้เกาะใหญ่ละ
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ เด็กๆไปน้อง
ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นครับเพื่อนเพื่อนใจเย็น
นี่
ซีเรียสไข่แม่งตีลัดอยู่
ออกเกาะกระดูกมานี่เพื่ออะไรรู้ไหม
วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับไม่สนใจ
เพื่อตีเร็วๆลัดๆเลยโอ้โหสามทีแล้วนะครับ
อืมแรงจริงๆครับผม
ทำไมของทนไม่ขึ้นเสียง Immortal ผิดคนวะผิดคนแล้ว
ทนขอโทษทนผิดไปแล้วโอ้ยนะครับก็อย่าลืมไปกดเอ่อกดติดตามนะครับเฮ้ยอันนี้ขอรูนอันนี้ขอข้าพเจ้าเห็นแล้วข้าพเจ้าเห็นแล้วว้าว
เอ่อคนที่มาดูคลิปทนนะครับอย่าลืมมา subscribe ผมนะครับด้านล่างคลิปนี้เลย
แย่ โอเคครับ
นะกดเบาๆแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าผมมีแค่คน subscribe สิบเจ็ดทนปาเป็นร้อยกว่าๆแล้วครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับผม
And I, I always love you โอ้ปวดหัวเลย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับสำหรับแม็กมุดตัวนี้
ก็ แม่แม็กมุดตัวนี้นี่ คล้ายๆแบบมาในในเซเว่น
ฮะ อะไรเซเว่นวะ
นั่นเสลอปี
แล้วอะฮะ มัน
ไม่ได้เข้าอะไรกันเลยไม่ได้เข้าอะไรกัน
<laughs> มันใช่เหรอวะ เอาละครับ เอ่อ วิธีการทำให้ทำเอ่อการทำให้ตัวนี้นะครับ เอ่อ skill อัน skill
คีแรงๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ที่แรงๆนะ จะต้อง จะต้องยิงนะครับ
ฆ่าเยอะๆเขาเรียกว่าเขาต้องฆ่าเยอะๆ
จะต้องใช้ ต้องใช้ใช้ skill ที่ว่า ที่ว่า
โอเคครับใช้ skill ทั้งหมดที่มีทั้งหมดที่มี
จะต้องอัพ ulti ulti นะ จะสามารถเก็บชาร์จได้นะ ให้เก็บชาร์จนะ ให้ให้หกสิบ
ถึงหกสิบชาร์จนะครับคือถ้าอัพหนึ่งเวลเนี่ยมันก็จะเพิ่มให้สิบชาร์จ ค่อนข้างจะแหลม
critical คูณสี่ ไม่ธรรมดา จับใส่ไข่
ค่อนข้างไม่ ไม่ ไม่ได้ค่อนข้างที่จะลาดเลย
นี่ นี่แรง แรง
บัตรฮันเตอร์ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ฝั่งนู้นต้องคอนแล้วนะ
I'm throwing smoke
ฝั่งนู้นต้องคอนแล้วล่ะ ตีป้อมกันเถอะ ไม่ต้องแล้ว ไปกลับบ้าน
โอเคนะครับสามดาบผมใกล้ได้แล้ว
สามดาว อุ้ย บอทันเตอร์ทำอะไรตรงนั้นอะ
ใครที่เห็นมังกี้มออกงี้นะครับพูดได้เลยว่ามิดวอล ไม่ได้จริงจังอะไรมากมาย ใช่ไหม
ครับเวลาเวลาเอ้ย
ไม่กลัวโอ้โหทับโคตรแรง ยอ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 
โอ้
เป็นครั้งแรกครั้งสุดท้ายที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
น่ากลัวใช้ได้ ขอรีเจน ขอเสก
ขอเสก โลโซปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นั้นนั้นนักร้อง
อ้าวเหรอ อ้าวกำ
ดีจ้า
ออกเซอร์เวทมาเลยเพื่อน
โคตรสด คอมโบเดียวก็ ก็หลับได้
อันตรายเว้ย
เอิม <laughs> โคตรเยอะ
ไม่เป็นไร ปล่อยให้เขาไป
เป็นมังกี้ที่โคตรเยอะ
เป็นมังกี้ที่น่ากลัวจริงๆครับ สำหรับการออกของ ใช่เหรอวะ
ไม่ได้น่า
แล้วมันออกงี้มันใช่เหรอ
ก็ไม่น่าก็ไม่น่ากลัวนะมังกี้ออกของงี้
ฝั่งนู้นมันกังวลตัวเองหรือเปล่า
ค่อนข้างที่จะกากด้วยซ้ำ
ฝั่งนู้นมันกังวลด้วย
นี่แค่ของมังกี้ซับซ้อนนะ
มาแล้วเพื่อน
เด็กๆไปน้อง
บอกมาแล้วเว้ยด้วยความหน้าตาดี
สองที อืม skill
โอ้โห
skill มังกี้ไม่ได้แรงเลย
ขนาดไม่ได้แรง
Nemesis.
สามดาบนะครับสามดาบได้เรียบร้อย นะครับ มังกี้นี่เวลนำทาโร่ไปตั้งสี่เวล
อืม <laughs>
นะครับ
เวลนำฝั่งนู้นเป็นสิบแล้วครับเป็นสิบแล้ว
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยทีเดียว โอ้เอาละครับ
ค่อนข้างที่อยากจะเจออาอ่ะ โอ้อืมตัวนี้สิ ตัวนี้สิ
โอ้โห
โอ้รีมานาให้ โอเค
อุตส่าห์รอลาด
ไข่มุกห้าสิบแล้วนะครับ โอ้โหทำเป็นทำได้สวยจริงๆมังกี้
โอเคคิติคอลคิติคอลคูณสี่เรียบร้อยครับ
เฮ้ย ออกดาบทองนะ
ตามสบายแต่รู้สึกโดนดึง แต่ไม่ต้องห่วงตาม
The Hellborn have destroyed
คุณไม่ต้องห่วงครับ ยังไงเกมนี้ฟังแล้วก็แพ้อยู่แล้ว
เฮ้ยทำไม
นะไม่ต้องพูดเลย
เราได้คิว
โอ้ยเกลียดจริงๆเลยตอนมังกี้แบบกระกระโดดสกกระโดด skill ที่สองอะ
เออใช่
แล้วมันกระโดดกลับหลังไง
มันโดนลัดง่าย
โอเค
อ้าว
เอาแล้วครับ ทารุใครจะเอือ
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
<laughs> เด็กๆไปน้อง
เด็กๆไปน้องเอาละครับมังกี้ รู้สึกตะกี้มังกี้จะโดนปิดคลิปเอา
โอ้โหโคตรเจ็บครับ
กี้ยังไง
อือในจังหวะนี้ จังหวะนี้จังหวะนี้ยืนบวกเลย
ไม่รู้แต่ช่างมันนะครับ
ยืนบวกเลยคิดว่า
ร้อย โอ้โหโดนโคเด็กลาดไปอย่างหน้าตาดี
อ้าว <laughs> โคตรโหด
บัตรตัวนี้นี่เด็กเกรียนเล่นแน่นอนนะผมดูจากของแล้ว
ของแล้วบัตรฮันเตอร์มัน คือผมจะแนะนำอะไรอย่างนะครับ บัตรฮันเตอร์ไม่ควรจะออก โคเด็ก
ม็อกไม่ควรจะออกม็อกนะครับ
หรือหรือไม่ก็โคเด็กครับ
ทีที่เข้า โอ้พันสาม
ทำไมทนคนอย่างนี้วะ
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ทุบ ดิทุบดิดิรออะไรทุบดิทุบดิ
คิดเข้าพันสามคิดเข้า
ไอ้มาแทงฟังจนเบื่อแล้วเนี่ย
คิดเข้าผม อือหือวันจนเบื่อ นะครับคนไทยก็อย่างนี้แหละเพื่อน เอ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยนายปล่อยคลิปยา งง
โอ้โห
อืมทุบทุบ
พันแปดกี่พันแปดแล้วพี่น้อง
มีใครจะหนึ่งหนึ่งกับมังกี้ไหมครับ
กี่พันแปดอะคิดดูแล้วกัน
โอ้ยจริงมะเฮ้ยจริงมะ สูงสุดค่าแค่พันเดียวเองไอ้พันห้ามั้ง
เออ ตะกี้พันแปดดอกเดียวหลับพี่น้อง
โอ้พัน พันพันแตกเลยอะ แตกเลยอะทีเดียวอะ
พันสามพันสาม
ทารุถือว่าเป็นฮีโร่ตีไกลที่เก่งที่สุดแล้วนะครับผมว่า ที่ลองมาจากฟินอะ
ใช่ใช่ น่ากลัวกว่าฟินอีกครับ นี้
ไม่กลัว ไม่กลัว
คีพันสี่
โอ้ my god โอ้
น่าจะจบแล้วล่ะครับน่าจะจบแล้วล่ะครับ
my god ตีบ้านเลยนะครับ
โอเค
โอเค
อ้อ จบแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ
ไหน ไหนพูดปิดหน่อยซิทนเอ้ย
ก็ เอ่อ เอ่อ
อย่าลืมโปรโมทเราด้วยนะ
เอ่อวันนี้
อย่าลืมโปรโมทเราด้วย
ใช่
กระซิบกระซิบ
วันนี้นะครับก็ขอสวัสดีกันเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามดูนะครับก็อย่าลืมนะครับ
ครับผม
ความคง จี พี เอส นะครับ อย่าลืมไปกด
<laughs> PalmKung G PalmKung D S G P
อย่าลืม อ่า
G D S อะไรหรอกพวก
นะครับ อย่าลืมอย่าลืมกดสับตะไคร้นะครับก็สวัสดีครับ
อย่าลืม กด subscribe ผมด้วยนะครับ สิบเจ็ดคนนะครับ ต้องต้องเข้าใจนิดนึง พยายามดิ้นรน <laughs> อยู่รอด
ใช่ ก็สร้างช anel ใหม่ก็เป็นไงอ่ะ
ก็รู้สึกเซ็กซี่ครับ
โอเคครับผมก็อย่าลืมนะครับไปกดกันเยอะๆนะครับก็ไปแล้วครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
ด้านล่างแนวนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ใช่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายจะปืนครับ